น้องเล่ สวัสดีเออเจ็บบ่ลูก ทวดเข่าหน่อยเร็ว มื้อนี้น้องเล่กำลังสิไปหา ย่า เออสิไปหาย่า อาป้า เร็ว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  ไอ้คือ เออ น้องเลจะไปบ้านย่า ไปนำกันบ่ ไปนำกันบ่ค่ะ อาป้าคือนานมาแท้ เออ อันยองอันยองอันยอง คิมเรอันยองอาป้ามาแล้ว ป้ามาเร็วป้ามาเร็ว
안 돼, 안 돼. 꺼내면 안
พอนพอนพอน ไปก่อนเด้อบัดนี้เด้อ ไปแล้วเด้อทวดเด้อ น้องเล่ส่งคลิปวิดีโอมาให้ทวดเข้าเบิง ให้หายคิดถึงกัน เดี๋ยวอีก3 เดือนกับพ้อกันแล้วน้องเล่สิไปไทยแล้วค่ะ มื้อนี้ไปก่อนอาป้ามาแล้ว ไปก่อนเด้อค่ะเด้อทวด ไปแล้ว